You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
มาประเด็นถัดมาเดี๋ยวผมสรุปเรื่องของตัวล็อกดาวน์ให้นะแต่วันนี้ขอ shift มาอีกประเด็นหนึ่งก่อนนะเพราะวันนี้พี่พิสุทธิ์มีการอัปเดตในฝั่งตัว MAJOR ด้วยมีพัฒนาการยังไงบ้างครับสวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
ครับสวัสดีครับก็ paper เราออกมาตั้งแต่วันศุกร์นะ paper MAJOR นะครับก็ ไม่รู้เร็วไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> paper จริงๆเก็บไว้ออกวันนี้น่าจะดีกว่านะครับจะได้มีเวลามากขึ้นนะครับแต่โอเคไม่เป็นไรผมว่าภาพระยะยาวไม่ได้เปลี่ยนแต่ภาพระยะสั้นอาจจะดูแย่กว่าที่เราคิดไว้ก่อนหน้านั้น นะครับโดยรวมเราก็ยังให้เป็นซื้อนะครับสำหรับ MAJOR ราคาเป้าหมายใหม่คือ 26.15 บาทต่อหุ้นนะครับ ใน paper มี2ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของผลกระทบจาก ตัว wave 3นะครับประเด็นที่2ก็มีการปรับตัวเลขเกี่ยวกับ ข่าวลือว่าถ้า MAJOR มีการ จ่ายจำหน่ายเงินลงทุนในสยามฟิวเจอร์ออกไปเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้เราพูดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับจะไม่พูดเยอะในรอบนี้นะครับ ก็พูดถึงไปที่ wave 3แล้วกันนะครับหลักๆนะครับก็ ต้องยอมรับว่าเดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไงไม่ได้บู๊มากกับ เรื่องของ หนังในไตรมาส 3อยู่แล้วนะครับแต่พอมีเรื่องของการประกาศ ตัวมาตรการเข้มงวดมากขึ้น นะครับแล้วก็ น่าจะทั้งเดือนกรกฎานะครับมันก็จะกระทบกับ MAJOR บ้างนะครับโดยรวมนะครับเรามีการปรับกำไรนะครับปกติของปีนี้ลง จาก498ล้านนะครับเหลือ17ล้านนะครับ ไม่รู้ปรับน้อยไปหน่อยหรือเปล่าอาจจะมี downside มากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ว่าถ้าปิดเดือนกรกฎาแล้วยังเอาไม่อยู่ นะครับแต่ถ้าปิดเดือนกรกฎาแล้วเอาอยู่เนี่ยผมคิดว่าตัวเลขอาจจะมี upside นิดหน่อย นะครับ เราให้ไตรมาส 2เนี่ยขาดทุนอันนี้ผมว่า ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่ในตลาดนะครับผมว่าทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าไตรมาส 2เนี่ย MAJOR น่าจะขาดทุน ครับแต่เราให้ไตรมาส 3กับไตรมาส 4เนี่ยเริ่มกลับมาฟื้น นะครับบนอย่างที่บอกว่าบนสมมติฐานที่ว่า ปิดเดือนกรกฎาแล้วเปิดเดือนสิงหานะครับแต่ก็ไม่ได้ฟื้นแรงนะครับเหมือนก่อนหน้านั้นที่เราทำไว้นะครับเพราะว่า งบในไตรมาส 2หมายความว่ากำลังซื้อในไตรมาส 2เนี่ยแล้วก็หน้าหนังในไตรมาส 2เนี่ยซึ่งเป็นหน้า ช่วงซัมเมอร์ของทางเมืองนอกแล้วเมืองนอกเปิดกันแล้วเนี่ยเริ่มมีหนังใหญ่ๆเข้ามาฉายแล้วเนี่ยตรงนี้ MAJOR จะเสียโอกาสทางธุรกิจตรงนี้ไปเลยนี่คือความเชื่อของเรา นะครับไตรมาส 3กับไตรมาส 4ก็จะเป็นหน้าหนังปกตินะครับ เรามีการปรับตัวถ้าคุณบอมไปดูตารางที่2นะครับเรามีการปรับตัวปีหน้าขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับเพราะเราเชื่อว่า เราก็หวังว่าปีนี้เราจะจบนะกับวิกฤตโควิด นะครับถ้าไม่จบก็ต้องมาคุยกันใหม่นะครับถ้าจบเนี่ยเราเชื่อว่า 2-3 ประเด็นประเด็นที่1ก็คือ คนเนี่ยอั้นในการที่จะออกไปใช้ชีวิตนอกบ้าน นะครับ คนกลุ่มฐานกลางฐานบนเนี่ยที่ไม่ใช่ฐานกลางฐานล่างซึ่งเป็นฐานลูกค้าของ MAJOR เนี่ย กลุ่มนี้เนี่ยยังมีเงิน นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีการเปิดเมืองแบบเต็ม steam นะครับในปีหน้าเนี่ยคนกลุ่มนี้จะออกมา ผมอยากให้เรานึกภาพคล้ายๆกับตอนที่ต้นปี นี้นะครับที่ เวฟ2มันดูเบาๆนะครับมันไปปิดสมุทรปราการไปปิดทางฝั่งขอบกรุงเทพแต่กรุงเทพยังโอเคเนี่ย หนังอย่างคองก็อดซิลล่าเข้ามาเนี่ย ทำรายได้ค่อนข้างดี นะครับผมว่าดีกว่าที่หลายๆคนคิดไว้ดังนั้นเนี่ยมันกำลังบอกว่าถ้าหนังดี นะครับคนพร้อมที่จะออกไปเพื่อจะใช้ชีวิต นะครับ แล้วก็ หนังก็จะดีด้วยนะครับเพราะเหตุผลก็คือหนังที่มันไม่ได้ออกสร้างเสร็จแล้วหนังใหญ่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ออกตั้งแต่ปี20ปี21เพิ่งมาทยอยออกนะครับแล้วก็ต้องทยอยไล่กันไปไม่สามารถเอามาเบียดเบียดกันได้เต็มที่เนี่ยมันก็จะ spill ไปอยู่ปี22ด้วยเช่นกัน ดังนั้นมันคือ demand กับ supply เนี่ยมันมาชนกันดังนั้นเรามองว่าปี22เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในแง่ของการบริหารจัดการของโควิดประเทศเราเนี่ย น่าจะเป็นปีที่ดีดีมากสำหรับ MAJOR แล้วก็ปี23ค่อยกลับมาสู่โหมด normalization นะครับ ตารางต่อไปนะครับเราก็มีการปรับราคาเป้าหมายนะครับขึ้น 24% นะครับจาก21 บาทเป็น26 บาทนะครับโดยการปรับ3ส่วนนะครับส่วนที่1ก็อย่างที่บอกปรับ earning ของปี 22อย่าง อันนี้อันที่1อันที่2มีการ roll forward นะครับราคาเป้าหมายนะครับจากสิ้นปี21ไปสิ้นปี22อันนี้ก็ปรับขึ้นมา 15% และสุดท้ายก็คือมีการปรับตัวมูลค่าของสยามฟิวเจอร์ นะครับจากเดิมเราให้ราคาตลาดมันอยู่ 4.54 แต่พอช่วงหลังเนี่ยทางกสิกรไทยเรามีการทำบทวิเคราะห์เกี่ยวกับสยามฟิวเจอร์ด้วย นะครับเราก็เลยใส่ตัวราคาเป้าหมายของเราเนี่ยใส่เข้าไปที่8 บาท นะครับก็มีการปรับ3ส่วนนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้วยสมมติฐานของ กำไรใหม่เนี่ยปีหน้าเนี่ยด้วยราคาหุ้นที่ปิดเมื่อวันศุกร์ ที่24 บาทเนี่ยตัว MAJOR เนี่ยซื้อขายอยู่แค่16 เท่า PE นะครับบนค่าเฉลี่ย PE ที่ประมาณ20 เท่า นะครับ นั่นคือภาพของตัวผมใช้คำว่า organic development แล้วกันนะครับแน่นอนระยะสั้นเจอเรื่องของเวฟ3เข้าไป มาตรการนานขึ้นยาวขึ้นนะครับแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่ยอดคนตายก็ยังสูงอยู่ผมว่า ภาพของ demand เนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับแล้วความโชคร้ายรอบนี้ก็คือ ต่างประเทศเขาเริ่มดีแล้ว เขาจะเปิดเปิดปิดปิดก็ตามแต่พอเขาฉีดวัคซีนได้ครบแล้วเนี่ยคนออกมาจับจ่ายใช้สอย นะครับก็หวังว่าประเทศเราอาจจะช้ากว่าเขาแต่สุดท้ายมันก็ต้องเจอมันก็ต้องฉีดครบกันอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับเวลาว่าจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ
ครับ พี่พิสุทธิ์
สุดท้ายนะครับ
เชิญครับ
ขอนิดเดียวนะครับก็ ผมว่าเวลาเราจะซื้อหุ้นพวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องฝืนความรู้สึกนิดหนึ่ง นะครับถ้าเราดูย้อนหลังเนี่ยอย่างปีที่แล้วใครไปซื้อหุ้น
อืม
MAJOR ได้ตอน11บาท12บาทเนี่ย ซึ่งเป็นตอนที่ตลาดหรือนักลงทุนกลัวที่สุด นะครับก็จะได้กำไรนะครับรอบนี้ผมกำลังคิดว่าตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยกำลังเข้าสู่โหมดของการกลัวที่สุดเกี่ยวกับโควิด นะครับดังนั้นถ้าหุ้นลงแล้วมีแกปเนี่ยผมว่า MAJOR ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะพิจารณานะครับในการลงทุนนะครับเราก็ยังเป็นซื้ออยู่นะครับราคาเป้าหมาย 26.15 บาทครับผม
โหประโยคเมื่อกี้ผมเห็นด้วยเลยนะพี่พิสุทธิ์ขอถามพี่พิสุทธิ์ประโยคเดียวทิ้งท้ายครับคือเมื่อกี้พี่พิสุทธิ์พูดประโยคนึงมาแล้วผม trigger เลยผมก็เลยจะถามคุณพี่พิสุทธิ์ว่าสมมุติว่าตอนนี้จีนยุโรปอเมริกา ทุกประเทศเนี่ยเขาเปิดมาแล้วเขาเปิดโรงหนังหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม
สมมตินะครับพี่พิสุทธิ์มีหนังเรื่อง อะไรดีเรื่องใหม่เข้ามาอย่างเงี้ย
Fast Fast
นะครับ
Fast and Furious
สมมติ Fast เข้ามาอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างเจมส์บอนด์ภาคใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายหรือฉายบ้างแล้วในบางที่รวมถึงหนังใหม่ๆที่อั้นมาเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยประมาณ 60-70% ของจำนวนประชากรแต่ละประเทศพวกนี้เขาเปิดหมดแล้วประเทศที่เขาพัฒนาเปิดหมดแล้ว
อืม
ไอ้หนังพวกนี้มันจะเข้าฉายเลยแล้วมันจะทำให้เราอะครับรวมถึงบางประเทศใน emerging market เนี่ยสูญเสียคอนเทนต์นี้ไปแบบฟรีเลยหรือเปล่าเพราะว่าต่างประเทศเขาดูหมดแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าพอต่างประเทศเขาเข้าฉายหมดแล้วอะ 2-3 เดือนอะเดี๋ยวบ้านเราได้ดูในทางอินเทอร์เน็ตเองอะแบบทั้งช่องทางแบบถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้แบบมันสูญเสียโอกาสตรงนี้ไปไหมครับแล้วมันจะทำให้
อืมครับ
earning มันกระทบไหมครับ
ครับก็ เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแม้ว่าถ้าดูอย่างตัว Fast เนี่ย
อืม
จริงๆกำหนดการแรกจะเข้าฉายบ้านเราเนี่ยประมาณกลางเดือนมิถุนาย
ครับ
นนะแล้วก็เลื่อนมาปลายเดือนมิถุนา แล้วก็เลื่อนมากลางเดือนกรกฎานะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวเช้านี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เนี่ย ทางค่ายหนังเนี่ย ก็จะประกาศเลื่อน นะครับในการฉายเรื่อง Fast เนี่ยออกไปอย่างน้อยจนถึงต้นเดือนสิงหาผมคิดว่า
ครับ
นะครับ ถามว่า ผมใช้คำว่าความสดใหม่มันหายไป
อืม
นะเพราะว่าเวลาหนังที่มันพรีเมียร์พร้อมกันทั่วโลกเนี่ยมันได้ความสดใหม่ นะครับอย่างที่บอมพูดก็ถูกนะครับช่องทางในการที่จะดู
ใช่
คอนเทนต์นี้บางคนอยากดูมากมันก็จะไปแสวงหานะครับ
อืม ใช่
มาดูใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่า มันก็จะทำให้ อย่างสมมติอย่างหนังอย่าง Fast เนี่ยปกติก็จะได้ปกติถ้าเป็นช่วงเศรษฐกิจปกติเนี่ยก็ต้องมี300ถึง500ล้าน
ครับ
นะครับทั่วประเทศ นะครับรอบนี้ถ้าสมมติว่าแทนที่จะฉาย พร้อมคนอื่น ฉายช้ากว่าคนอื่น1เดือน2เดือนเนี่ยแน่นอนมีผลต่อความสามารถในการสร้างรายได้ ผมว่าจาก300ถึง500อาจจะลงมาเหลือ100ถึง200 นะครับเพราะด้วยหลายๆเหตุผลความสดใหม่ของหนังมันหายไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราเขียนไว้ใน
ครับ
paper ที่แล้วของ MAJOR ว่ามันเป็นค่าเสียโอกาส
อืม
นะทางธุรกิจ นะแต่ถามว่าโอ้มันจะแล้วมันไงต่อผมว่าหนังทั้ง หนังมันไม่ได้มีแค่ Fast เรื่องเดียว
อืม
นะมันก็จะมีอีกหลายๆเรื่องที่กำลังจะเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยขอให้มันเปิดได้เถอะ แล้วหนังมันอั้นทั้งหนังไทยทั้งหนังนอกเนี่ยแล้วคนมันก็อั้นนะครับผมว่าทุกคนอยากออกจากบ้าน นะไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ต่างประเทศอาจจะต้องใช้เวลาแต่ในประเทศเนี่ยเอาไปใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอนนี้ทุกคนโหยหามากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นผมคิดว่าในมาบของ
ครับ
MAJOR เนี่ยถ้ามองฝืนความรู้สึกนิดนึงแล้วมองไกลนิดนึงว่าสุดท้ายวัคซีนมันมาแน่ นะครับ
อืม
แล้วก็2เนี่ย วัคซีนมันมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้การติดมากแต่ติดแล้วไม่หนัก หรือติดแล้วไม่ตายผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะดีพอในช่วงแรก
ครับ
นะครับในการฟื้นฟูของเศรษฐกิจครับผม
โอเคชัดเจนมากวันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ